5 ตัวเน้นชัวร์ประจำวันอาทิตย์ที่ 5 ตุลาคม 2568 ครับ วันนี้อยู่กับเซียนบูมบอลเต็งคนดีคนเดิม เช่นเคยนะครับผม ตามธรรมเนียมครับ ขอไปเช็คกันบ้างเมื่อวานสักนิดนึงนะครับ ตามหน้า YouTube เป็นอย่างไรกันบ้างครับ คู่แรกดอร์ทมุนด์กับไลป์ซิกเสมอกัน1-1นะครับผม โดนทั้ง 2 บินนะครับผม เพราะว่าผมให้อยู่ต่อดอร์ทมุนด์กับสกอร์สูงนะครับ คู่ที่ 2 ครับอาร์เซนอลเอาชนะเวสต์แฮม2-0นะครับ คู่นี้รองเวสต์แฮม2ลูกถ้วนยกไปนะครับ คู่ที่ 3 ครับผมแมนยูชนะซันเดอร์แลนด์2-0ผมเน้นหนักมากๆที่สกอร์ต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นบินหลักบวกไปครับ ส่วนรองซันเดอร์แลนด์1ลูกบินนี้โดนนะครับ ตัวที่ 4 ครับเชลซีครับเอาชนะลิเวอร์พูลได้2-1นะครับ คู่นี้โดนนะครับผมให้อยู่ต่อลิเวอร์พูลราคาเสมอ และบินสุดท้ายครับบาเยิร์นมิวนิกครับบุกไปเอาชนะไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต3-0ครับผมบินนี้สกอร์สูงโดนนะครับแต่ต่อบาเยิร์นลูกครึ่งบวกนะครับอาจจะดูเหมือนไม่ค่อยดีนะสำหรับหน้า YouTube นะครับแต่ว่าใน LINE แอดผมเนี่ยเมื่อคืนผมให้ต่อบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมเป็นบินหลักครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็บวกกันกระจาย แล้วก็ที่เสียงผมสดใสแบบนี้ได้ครับเพราะว่าใน LINE แอดเนี่ยบวกมา 3 วันติดต่อกันแล้วครับตบมือครับรออะไร เดี๋ยวจะทำสถิติสัก 7 วันติดนะฮะถ้าได้นะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้มาดูกันละกันว่าจะต่อได้หรือเปล่า 3 คู่จาก Premier League 1 คู่จากลาลีก้าลีกแล้วก็อีก 1 คู่จากบุนเดสลีกานะครับแล้วก็พูดถึงการทำสถิติครับผมฝากไว้ด้วยครับสำหรับกิจกรรมทายผลสกอร์ชิง iPhone 17 นะครับตอนนี้เนี่ยผมเปิดให้เข้ากลุ่มสำหรับคนร่วมกิจกรรมแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เริ่มมีหลายๆคนเนี่ยทยอยเข้ากลุ่มกันละประมาณสัก 20 คนได้แล้วมั้งนะฮะผมจะเริ่มกิจกรรมในช่วงประมาณกลางเดือนครับเดี๋ยวผมจะแจ้งเฉพาะในกลุ่มเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นครับใครที่สนใจอยากจะร่วมกิจกรรมนี้นะครับผมทักมาสอบถามหลังไมค์ได้เลยและ @bomb88 นะครับไม่ว่าจะร่วมกิจกรรมหรือว่าอยากจะสมัคร VIP เพื่อขอทีเด็ดวันละตัวคือผมจะบอกว่าถ้าเกิดอยู่ในกลุ่มกิจกรรมเนี่ยผมก็แจกด้วยนะทีเด็ด VIP นะครับผมแล้วก็ไม่ได้แจกแค่ iPhone เครื่องเดียวนะครับผมเรามีเงินรางวัลอื่นๆแจกกันทุกเดือนด้วยคุ้มสุดๆครับเชื่อเถอะสมัครเถอะนะหลังไมค์มา @bomb88 นะครับแต่ถ้าใครเพิ่งเข้ามาครั้งแรกครับผมยังไม่รู้จักผมดียังไม่ไว้ใจไม่ว่ากันครับผมกด subscribe กดติดตามเอาไว้ได้เลยแต่ผมจะบอกว่าผมทำช่องนี้เนี่ยมา4 ปีกว่าแล้วนะครับเราอยู่กันยาวๆนะครับดังนั้นเนี่ยไม่หนีหายไปไหนแน่นอนนะครับอยากให้ไว้ใจกันได้นะฮะ คู่แรกครับเราไปกันที่วิลล่าปาร์คเวลา 2 ทุ่มตรงครับแอสตันวิลล่าวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของน้องใหม่หน้าเก่าอย่างเบอร์ลี่นะครับผมแต่ทั้ง2ทีมผลงานนะครับช่วงเปิดฤดูกาลไม่ค่อยดีด้วยกันทั้งคู่ครับเริ่มที่ทางฝั่งเจ้าถิ่นวิลล่าครับพวกเขาเนี่ยอยู่อันดับที่16นะครับ6นัดผ่านไปมี6คะแนนเท่านั้นครับยิง4เสีย6ประตูได้เสียติดลบอยู่2ลูกแต่ต้องบอกก่อนครับว่าผลงานที่มันย่ำแย่ของวิลล่าเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงต้นฤดูกาลนะครับ3แมตช์หลังสุดในทุกรายการแอสตันวิลล่าชนะรวดนะครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอล UCL ก็เปิดบ้านชนะโบโลญญา 1-0 ตามด้วยเอาชนะเฟเยนูร์ดนะครับในเกมเยือน2-0ล่าสุดนะครับส่วนเกม Premier League ล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะฟูแล่ม3-1ครับผมเป็น3เกมที่ ผลงานดีนะครับส่วนทางฝั่งของเบอร์ลี่ครับทีมเยือนปัจจุบันรั้งอยู่อันดับที่18ครับเล่นไป6นัดมี4คะแนนเท่านั้นครับยิง6แล้วก็เสียไปถึง13ลูกเลยทีเดียวฮะประตูได้เสียติดลบอยู่7ลูกนะครับผมแล้วก็ผลงานของเบอร์ลี่ณปัจจุบันตรงนี้ครับ5นัดหลังสุดครับเสมอ1แพ้4ครับเอาเป็นว่าตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยนะชนะแค่เกมเดียวคือเกมเปิดสนามนะครับที่ชนะซันเดอร์แลนด์หลังจากนั้นนี่สารวันเตี้ยลงยาวๆเลยไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับเจอกันล่าสุดนะครับของทั้ง2ทีมครับย้อนกลับไปปีฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ครับผมตอนนั้นเองเนี่ยวิลล่าเกมเยือนบุกไปเอาชนะได้ 3-1 ส่วนเล่นในวิลล่าปาร์คครับเป็นแอสตันวิลล่าเอาชนะไปได้3-2นะครับผม มาดูสภาพความพร้อมของทีมกันคร่าวๆครับเจ้าถิ่นแอสตันวิลล่าของอูไนเอเมรี่นะครับผมไปดูตัวเจ็บแล้วเนี่ยก็แทบจะเซตเดิมเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าเพิ่มเติมมาล่าสุดก็คือทางด้านของเอมิลิโนมาร์ติเนสเดี๋ยวอาจจะต้องรอเช็คฟิตสักนิดนึงว่าจะลงสนามได้หรือเปล่านะครับรวมไปถึงจอร์แดนซันโชด้วยนะฮะแล้วก็ไทโรนมิงที่ต้องรอเช็คฟิตเช่นกันแต่ในรายของรอสบัคลีย์กับ ยูริเทเลมองแล้วก็อามาดูโอนาน่าเนี่ยเจ็บชัวร์ลงสนามไม่ได้นะครับแต่ว่าโอลิวัตกินเจมส์แม็กกินบูปก้ากามาร่าคือตัวหลักๆที่ใช้ประจำแล้วก็เอมิลิโนบูอินเดียวันนี้ลงสนามมาได้แบบครบครันนะครับผมส่วนตัวผมถือว่าไม่ได้ว่าจะ ตัวเจ็บเยอะอะไรนะ ส่วนทางฝั่งของทีมเยือนเบอร์ลี่ครับกุนซือสกอตปาร์เกอร์นะครับผมตัวเจ็บหลักๆเนี่ยจะมีอยู่2ตัวนะครับก็คือทางด้านของเซกิอัมดูนี่ครับผมกองหน้าตัวหลักทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็คอนนอร์โรเบิร์ตนะครับกองหลังตัวทีมชาติเวลส์ครับนี่คือ2ตัวหลักที่ขาดหายไปนอกนั้นลงสนามก็ได้ทั้งหมดนะครับผมแต่ว่าไอ้2ตัวที่หายไปเนี่ยมันตัวหลักจริงๆนะกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยกองหน้าก็ต้องพึ่งทางด้านของไลฟอสเตอร์นะครับผมแล้วก็ทางด้านของ จอชคาเลนนะครับในตำแหน่งกองกลางนะครับรวมไปถึงปีกซ้ายอย่างเจดอนแอนโทนีเป็น3ตัวหลักครับที่เล่นได้โดดเด่นในช่วง 2-3 เกมที่ผ่านมาขณะที่แบ็คขวาก็จะได้ตัวเก่าอย่างคายวอลเกอร์คอยคุมเกมนะครับแต่ก็ต้องยอมรับครับว่าการที่วิลล่าได้เล่นในบ้านเนี่ยมันทำให้พวกเขาได้เปรียบทางด้านของเบอร์ลี่เป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับเบอร์ลี่เป็นทีมน้องใหม่ที่ขึ้นมาแล้วเนี่ยการเติมเสริมทัพเนี่ยถือว่าก็ไม่ได้ขี้เหร่แต่ว่าไอ้2ตัวที่เจ็บไปมันดันเป็นตัวที่เป็นตัวแกนของทีมจริงๆครับดังนั้นผมเลยมองว่าโอกาสยากครับวันนี้ที่จะมายันกับวิลล่าอยู่ถ้าวิลล่าเล่นนอกบ้านเนี่ยอาจจะพอทำเนาแต่กลายเป็นว่าเล่นในวิลล่าปาร์คสู้ยากเหลือเกินครับแล้วดูจากฟอร์มแอสตันวิลล่ามันเริ่มฟื้นแล้วด้วยดูแล้ววันนี้ไม่น่ารอดครับผมเบอร์ลี่เนี่ยนะฮะน่าจะเก็บไข่กลับบ้านไปนะครับอัตราต่อรองคู่นี้เปิดมาวิลล่าต่อครึ่งควบลูกผมถือว่ารับได้เลยนะ1ลูกได้ตังค์อันนี้โอเคมากๆครับไม่ต้องคิดอะไรครับวิลล่าเล่นในบ้านยังไงก็มาคู่นี้อยู่ต่อแอสตันวิลล่าไปเลยราคาครึ่งควบลูกครับ คู่ที่2ถัดมาครับผมเตะพร้อมกันเวลา 2 ทุ่มตรงเราไปกันที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับวันนี้นิวคาสเซิลครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับผม ทั้ง 2 ทีมนี่ไปฟุตบอลยุโรปด้วยกันทั้งคู่นะฤดูกาลนี้ครับแต่ว่าผลงานในลีกไม่ดีสักเท่าไหร่ครับในช่วงแรกนิวคาสเซิลผ่านมา 6 เกมมี 6 คะแนนเท่านั้นครับยิง 4 เสีย 5 ประตูได้เสียติดลบอยู่ 1 ลูกนะครับโดยเกมล่าสุดครับเป็นเกมยุโรปนะครับผมที่พวกเขาเพิ่งบุกเอาชนะยูนงเซนกิลุสได้ 4-0 นะครับ5นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 เกมครับส่วนทางฝั่งของฟอเรสต์ครับผม 6 นัดผ่านมี 5 คะแนนเท่านั้นรั้งอยู่ที่อันดับ 17 ของตารางครับก็ยิง 5 เสีย 10 ประตูได้เสียติดลบอยู่ 5 ลูกเลยทีเดียวครับและที่น่ากลัวคือ 5 นัดหลังสุดเนี่ยฟอเรสต์ยังไม่ชนะใครเลยนะครับเอาง่ายๆครับชนะแค่เกมเปิดฤดูกาลเกมเดียวนะที่เปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ด3-1ครับหลังจากนั้นมีแต่เสมอกับแพ้ล้วนๆ2เกมล่าสุดแพ้ครับคาบ้านกับซันเดอร์แลนด์ 0-1 แล้วก็ในเกมยุโรปแพ้กับมิดทิลแลนด์คาบ้านเหมือนกัน2-3นะครับไม่รู้ว่าจะทำทีมฟื้นหรือเปล่านะสำหรับนูโน่ เอสเปริโตซันโตนะครับโดยผลงานฤดูกาลก่อนเจอกันเย้าเยือนนิวคาสเซิลก็ทำได้ดีกว่านะครับเกมเยือนนิวคาสเซิลบุกชนะ 3-1 ส่วนเกมที่เซนต์เจมส์ปาร์คแห่งนี้ครับล่าสุดครับนิวคาสเซิลเปิดบ้านเอาชนะฟอเรสต์ไปได้4-3 เจอกันส่วนใหญ่สกอร์สูงทั้งนั้นเลยนะครับผมไปแอบส่องดูเนี่ย5นัดหลังสุดสกอร์สูงล้วนๆเลยครับขณะที่สภาพความพร้อมวันนี้นะครับผมเจ้าถิ่นนิวคาสเซิลเอ็ดดี้ฮาวถือว่าค่อนข้างโอเคครับเพราะว่าตัวเจ็บมีแค่3ตัวครับยาคอบแรมซี่โยเนวิซ่าแล้วก็ วาเลนติโนลิราเมนโตนะครับผมในตำแหน่งแบ็คนะครับผมก็อาจจะเป็นตัวหลักแต่ว่าด้วยความที่ squad ทีมค่อนข้างใหญ่ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเตะที่เหลือที่ลงสนามได้นี่ก็ตัวจริงล้วนๆครับไม่ว่าจะเป็นเกมรับอย่างสเวนบอตแมนนะครับรวมถึงแดนเบิร์นคิรันทิปเปียตรงกลางก็มีอยู่ครบครับทั้งบูโน่กิมาไรส์แล้วก็ทางด้านของซันโดโตนาลีรวมถึงโจลิงตันขณะที่เกมรุกนี้ค่อนข้างจะลงตัวแล้วนะครับผมวอเตอร์เมเด้ครับยืนเป็นหน้าเป้าแล้วก็มีแอนโทนีกอร์ดอนยืนขนาบนะครับโดยวันนี้เนี่ยจะได้แอนโทนีอีลังกาเนี่ยมายืนเป็นฝั่งขวาด้วยนะฮะก็ย้ายมาสดๆร้อนๆจากฟอเรสต์นี่แหละครับค่าโต60กว่าล้านยูโรเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็วันนี้ก็จะเจอกับทีมเก่าด้วยนะฮะน่าสนใจครับส่วนทางฝั่งของฟอเรสต์ทีมเยือนครับอังเคปอสเทโกกูนะครับวันนี้ตัวเจ็บเนี่ยก็ได้แก่โอลาไอนาครับบูริโลกองหลังบราซิเลียนแล้วก็ดักกรัสลุยส์ครับผมอีกหนึ่งกองกลางบราซิเลียนซึ่งโอ้โหแต่ทีมนี้ขาด3ตัวนี้ไปผมว่าก็หนักอยู่นะโอเลซานเดอร์ซินเชนโกต้องรอเช็คฟิตนะครับวันนี้ตัวหลักๆที่น่าจะเป็นตัวพึ่งพาเนี่ยก็น่าจะเป็นกองหน้าอย่างคริสบูธนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้ยิงมาหลายเกมแล้วนะไม่ได้ว่าแบบเปรี้ยงป้างเหมือนช่วงฤดูกาลก่อนนะครับรวมถึงตรงกลางครับอย่างพวกมอร์แกนกิฟไวท์แล้วก็คาลัมฮัสซันโอดอยนะครับแล้วก็ในรายของเอเลแอนเดอร์สันเล่นดีนะตัวนี้ครับวันนี้ลงสนามมาได้แบบครบครันนะครับผมแต่นาทีนี้บุกเยือนนิวคาสเซิลผมพูดตรงๆนะดูจากฟอร์มครับมันสวนทางกันมากครับนิวคาสเซิลนี่เหมือนกำลังขาขึ้นนะเพราะว่าเริ่มที่จะมีชนะละส่วนทางฝั่งของฟอเรสต์นี่โอ้โหผมไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าเอาตรงๆฤดูกาลนี้แอบมีเสียวตกชั้นด้วยซ้ำไปเพราะว่าเกมมันชุกนะครับเขานอกจากจะมีเกมใน Premier League แล้วยังมีเกมในฟุตบอลถ้วยไปในประเทศแล้วก็ยังมีเกมฟุตบอลยุโรปอีกต่างหากครับ น่าเป็นห่วงครับเพราะว่าฟอเรสต์เอง squad ทีมไม่ได้ใหญ่อะไรขนาดนั้นนะฮะถ้าเกิดเล่นแค่รายการเดียวเนี่ยยังพอทำเนาแต่พอต้องไปโฟกัสหลายๆรายการเนี่ยผมว่ากระทบกับฟุตบอลลีกอยู่พอสมควรพวกเขาก็รู้แหละว่าฟุตบอลยุโรปไม่ค่อยได้ไปครับอาจจะต้องเน้นฟุตบอลยุโรปเยอะกันสักหน่อยวันนี้บุกเยือนสาลิกาดงดูแล้วไม่น่ารอดครับเอาตรงๆเลยนะครับจับปลา2มือมันไม่ค่อยได้ดีนะฮะคู่นี้อัตราต่อรองเปิดมานิวคาสเซิลต่อ1ลูกผมว่า1ลูกได้อยู่แล้วล่ะนะฮะมาลุ้นลูก2ลูก3พร้อมๆกันละกันเชียร์เจ้าถิ่นสาลิกาดงนิวคาสเซิลไปนะครับ ถัดมาคู่ที่ 3 ข้ามฟากไปที่ศึกลาลีก้าลีกสเปนกันบ้างนะครับถือว่าคู่ใหญ่อยู่เหมือนกันครับเซบีย่าครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาร์เซโลนานะครับผมก็ทางฝั่งของเจ้าถิ่นเซบีย่าครับปัจจุบันอยู่อันดับที่10ครับ7นัดมี10คะแนนยิง11เสีย10ครับประตูได้เสียบวก1นะฮะ5นัดล่าสุดถือว่าฟอร์มใช้ได้ครับชนะ3เสมอ1แพ้1ครับเกมล่าสุดเพิ่งจะบุกไปเอาชนะราโยบาเยกาโนมาได้1-0นะครับขณะที่ทางฝั่งของบาร์เซโลนาครับปัจจุบันเนี่ยรั้งอยู่อันดับ2ครับรองจ่าฝูงนะครับ7นัดมี19คะแนนครับยิง21เสีย5ประตูได้เสียบวก16เป็นทีมที่ยิงเยอะที่สุดในลีกและก็เสียน้อยที่สุดในลีกณขณะนี้เลยนะครับและวันนี้เองถ้าเกิดพวกเขาเก็บ3คะแนนได้ก็จะแซงเรอัลมาดริดกลับขึ้นมาเป็นจ่าฝูงอีกครั้งหนึ่งนะฮะคือตอนนี้ตามอยู่2แต้มครับแต่แข่งน้อยกว่า1เกมว่าอย่างนั้นนะครับเกมล่าสุดนี้เพิ่งจะแพ้นะคาบ้านให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงไปนะครับในฟุตบอล UCL แต่ผลงานในลีกนี่ต้องบอกว่าสุดยอดนะครับต้องขอตบมือให้เลยครับชนะทุกเกมครับมีสะดุดเสมอกับราโยเกมเยือนแค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะครับอ่ะการเจอกันของทั้งคู่ฤดูกาลที่แล้วบาร์ซ่าเก็บได้ไปกลับครับสกอร์เละเทะมากครับเกมเยือนที่สนามแห่งนี้บาร์ซ่าตกไป4-1เลยนะครับผมส่วนเกมในบ้านของบาร์ซ่าครับก็เอาชนะไปได้5-1แต่ถ้านับแค่เฉพาะการเจอกันในบ้านของเซบีย่าอย่างเดียว2เกมเอา3เกมขอโทษ3เกมหลังสุดบาร์ซ่าชนะรวดทุกเกมนะครับ 4-1 2-1 3-0 5เกมหลังสุดบาร์ซ่าครับชนะ4เสมอ1อันนี้พูดถึงการบุกมาเยือนเซบีย่าที่สนามแห่งนี้นะ head to head ถือว่าดีกว่ากันมากมายมหาศาลจริงๆครับแถมสภาพความพร้อมวันนี้ก็ไม่มีตัวเจ็บเพิ่มเติมอีกด้วยครับนอกเหนือจากตัวที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นราฟินญากาบี้ลามินยามาลมาแดแต่สเตเกนรวมถึงเฟมินโลเปสนะครับผมนอกนั้นลงสนามได้หมดครับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะฮะเปดรีเฟรงกี้เดจองดานิเอลโอโมไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับส่วนทางฝั่งของเซบีย่าครับผมเจ้าถิ่นกุซือมาเทสอัลเมดานะครับวันนี้เนี่ยต้องกายเนนซูกับทางด้านของอัลฟอนส์กอนซาเลสนะครับเป็น2ตัวเจ็บเดิมเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับขณะที่อดันจานาไซเนี่ยเดี๋ยวต้องรอเช็คฟิตนะครับก็ถือว่าชุดใหญ่เลยทีเดียวนะตัวหลักๆลงสนามมาได้ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของวากัสหรือว่าจะเป็นทางด้านของอเล็กซิสซานเชสนะครับตัวเก่าทีมชาติชิลีวันนี้พร้อมลงสนามนะครับก็ถือว่าเป็นทีมรวมดาวโรยทีมหนึ่งเหมือนกันนะเซซ่า อัสปิโกเอต้านี่ปัจจุบันก็ค้าแข้งอยู่กับเซบีย่าเนี่ยแหละแต่ไอทีมที่รวมดาวโรยแบบเนี้ยผมพูดตรงๆสังเกตมาเยอะละส่วนใหญ่เนี่ยจะเล่นดีแล้วก็ใช้งานได้ผลกับการเจอทีมที่อันดับต่ำกว่าหรือว่าสูสีกันนะครับแต่ถ้าเกิดเจอทีมในระดับ high-end แบบนี้เนี่ยคือความเก่าเนี่ยอาจจะสู้เขาได้ครับแต่บทไปเรื่อยๆเนี่ยช่วงท้ายเกมมันหมดง่ายครับผม บาร์เซโลนาเองเนี่ยเป็นทีมที่ผสมผสานกันระหว่างนักเตะที่อายุเยอะกับนักเตะที่เป็นดาวรุ่งอายุน้อยแต่เป็นฝีมือระดับภาคกลางทั้งนั้นแถมเล่นด้วยระบบอีกด้วยนะครับแล้วเกมรุกของฮานซิฟลิกเนี่ยถือว่าโอ้ดีนะทำบาร์ซ่าแบบเกมรุกดีมากๆครับผมเลยมองว่าวันนี้บาร์ซ่าต่อให้ต้องบุกมาเยือนก็ยังเชื่อว่าดูดีกว่าเซบีย่าเยอะอยู่พอสมควรอยู่ดีและเชื่อว่ายังไงก็3แต้มแน่นอนครับอยู่ที่ว่าจะกี่ลูกเท่านั้นเองนะฮะเปิดมาต่อ1ลูกออกแนวแพงไปสักหน่อยกับการที่เซบีย่าเล่นในบ้านแต่ถ้าใครทำใจอยู่รองเจ้าถิ่นได้ก็เชิญเลยครับคู่นี้ผมขอเลือกอยู่ต่อทางฝั่งบาร์เซโลนาทีมเยือนราคา1ลูกถ้วนฮะ ถัดมาคู่ที่4ครับผมไปดูศึก Premier League อังกฤษกันต่อนะครับเวลา 4 ทุ่มครึ่งขยับดึกขึ้นมาสักนิดหนึ่งครับวันนี้เบรนท์ฟอร์ดครับเจ้าถิ่นจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับโดยอันดับปัจจุบันนะครับผมเจ้าถิ่นเดอะบีสครับผมรั้งอยู่ที่14นะครับ6นัดมี7คะแนนครับยิง9เสีย11ประตูได้เสียติดลบอยู่2ลูกนะครับแต่เกมล่าสุดฟอร์มดีครับเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาได้3-1โอ้แมนยูนี่เขาพร้อมแพ้ทุกทีมจริงๆนะฮะแต่5นัดหลังสุดเนี่ยชนะ2เสมอ1แพ้2นะครับส่วนฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับถือว่าฟอร์มค่อยๆกระเตื้องขึ้นมาเรื่อยๆนะครับปัจจุบันอยู่ที่8ของลีกนะครับ6นัดมี10คะแนนครับยิง14เสีย6ประตูได้เสียบวกอยู่8ลูกแต่ว่าพวกเขาก็แข่งน้อยกว่าหลายๆทีมอยู่1นัดนะครับคิดเล่นๆว่าถ้าวันนี้แมนซิตี้เก็บ3คะแนนได้นี่อันดับจำขึ้นมาอยู่อันดับที่5เลยนะฮะแซงพาเลซขึ้นมาทันทีนะครับแถม5เกมหลังสุดเนี่ยแมนซิตี้ไร้พ่ายด้วยนะครับชนะ3เสมอ2เกมล่าสุดในฟุตบอลยุโรปเพิ่งจะบุกไปเสมอโมนาโกมาได้2-2นะครับฤดูกาลก่อนเจอกันแมนซิตี้ผลงานทำได้ดีกว่าครับผมเปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ด2-1ครับส่วนเกมเยือนที่สนามแห่งนี้จบลงด้วยการเสมอกันไป2-2นะครับส่วนสภาพความพร้อมครับผมเจ้าถิ่นเบรนท์ฟอร์ดของกุนซือคิดแอนดรูนะครับวันนี้เนี่ยก็จะไม่สามารถใช้งานทางด้านของไรส์เนลสันได้นะครับที่บาดเจ็บรวมไปถึงฟาบิโอคาวาโยด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็น2ตัวหลักๆแล้วกันนะฮะที่ไม่สามารถลงสนามได้ในค่ำคืนนี้นะครับโดยรวมผมถือว่าค่อนข้าง full team นะส่วนกุสตาโว นูนเยสเนี่ยต้องรอเช็คฟิตนะครับส่วนตัวหลักๆครับอย่างทางด้านของมิเกลดัมสการ์ดดานิเอลออตาร่านะฮะรวมไปถึงกองหน้านะครับอย่างอีกอร์เตียโก้ผู้ทำ2ประตูใส่แมนยูในเกมล่าสุดวันนี้ลงสนามได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับขณะที่ทางฝั่งเรือใบสีฟ้าครับผมของเป๊ปกวาร์ดิโอล่าครับวันนี้ตัวเจ็บครับ3ตัวก็คือไรอันเชอร์กี้โอมามามุชแล้วก็ไรอันอัตดูรีนะครับขณะที่ทางด้านของคูซูนอฟเดี๋ยวต้องรอเช็คฟิตดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีตัวเจ็บแค่นี้ถือว่า full team เลยนะไล่อันดับผู้รักษาประตูอย่างดอนนารูม่าครับเกมรับอย่างพวก จอสโกกอร์ดิอาโรเบนดีแอสตรงกลางมีครบเลยครับโรดี้ก็ลงสนามได้เบอร์นาโดซิวาเจเรมี่โดคูฟิลเฟลเดนและแน่นอนหน้าเป้าครับเป็นเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์ ถ้า full team ขนาดนี้นี่ควรจะต้องสู้เบรนท์ฟอร์ดได้แบบสบายๆเลยนะแมนซิตี้ต่อให้ต้องบุกมาเยือนก็ตามนะครับเบรนท์ฟอร์ดเป็นทีมหนึ่งครับที่ฟอร์มเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นการเล่นในบ้านหรือว่าจะเป็นการเล่นทีมเยือนก็ตามครับแล้วยิ่งถ้าดูเรื่องของ head to head เนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนว่าแพ้ทางกันอยู่พอสมควรก็เลยดูแล้วเนี่ยวันนี้ ผมว่าถ้าดูจากแมนซิตี้ที่ฟอร์มเกมรุกกำลังร้อนแรงดี ก็เชื่อว่าน่าจะบุกมาเก็บชัยชนะได้ในท้ายที่สุดนะครับ แต่ถ้าจะให้ชนะแบบขาดลอยนี่อาจจะเหนื่อยสักนิดหนึ่งโอกาสที่จะแบบว่าชนะลูกเดียวแล้วก็ยกไปเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าเรทมันเปิดมาแค่แมนซิตี้บุกมาต่อ1ลูกถ้วนฮะก็จะถามว่าต้องเลือกจริงๆเนี่ยซ้ายหรือขวาผมก็ยังรู้สึกว่าผมไปขวาดีกว่านะ เพราะว่าแมนซิตี้ช่วงหลังเนี่ยผมเริ่มรู้สึกว่าพวกเขาเนี่ยฟอร์มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะครับน่าไว้ใจมากกว่าเบรนท์ฟอร์ดละกันนะ ส่วนสกอร์สูงต่ำครับผมช่วงหลังๆเจอกันเนี่ยสูงมาตลอดเลยนะฮะวันนี้เรทเปิดมา3ลูกถ้วนเนี่ยขอวัดใจอยู่สกอร์สูงไปสักบินหนึ่งละกันสำหรับคู่นี้ สรุปนะครับผมอยู่ต่อแมนซิตี้ทีมเยือนราคาต่อ1ลูกถ้วน และอยู่สกอร์สูง3ลูกถ้วนครับ ปิดท้ายด้วยฟุตบอลเยอรมันอีก1คู่ครับเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับวันนี้น้องใหม่อย่างฮัมบูร์กครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไมน์05นะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นทีมน้องใหม่หน้าเก่านะถ้าเกิดใครที่ติดตามฟุตบอลมาเกินกว่า 10-20 ปีขึ้นไปนี่รู้จักแน่นอนนะครับอดีตทีมใหญ่นะสิงห์เหนือฮัมบูร์กนะครับ5นัดผ่านมาครับพวกเขามี5คะแนนเท่านั้นครับยิง2เสีย8ประตูได้เสียติดลบอยู่6ลูกนะครับรั้งอยู่อันดับที่15นะครับผมแต่ต้องบอกว่าช่วงหลังเริ่มดีนะหลังจากที่ก่อนหน้านั้นแพ้ยับมาโดยตลอดครับแต่2เกมหลังสุดพวกเขาเก็บได้4คะแนนเลยจากการเปิดบ้านชนะไฮเดนไฮม์2-1และล่าสุดครับบุกเยือนยูเนียนเบอร์ลินเสมอมาได้0-0เริ่มจะฟอร์มกลับมาดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวต้องรอดูว่าระยะยาวเป็นยังไงนะครับขณะที่ทางฝั่งทีมเยือนครับผมไมล์05นี่อันดับแย่กว่าฮัมบูร์กด้วยซ้ำนะครับอยู่อันดับที่16ครับ5นัดมี4คะแนนเท่านั้นครับยิง5เสีย6ประตูได้เสียติดลบ1นะครับผมโดยผลงานของพวกเขาในช่วงแรกไม่ค่อยดีครับแต่หลังๆเริ่มกลับมาได้นะครับเกมล่าสุดในลีกเนี่ยแพ้ดอร์ทมุนด์0-2นะครับผมแต่เกมล่าสุดจริงๆเนี่ยเป็นฟุตบอลยุโรปนะครับพวกเขาบุกไปเอาชนะโอโมเนียนิโคเซียมาได้1-0นะครับก็เอาเป็นว่าผลงานอาจจะยังต้องปรับจูนกันอีกสักพักหนึ่งนะครับผมสำหรับไมล์05แต่ว่าการเจอกับฮัมบูร์กล่าสุดนี้ย้อนกลับไปไกลครับผมในปีนู่นเลยครับปีฤดูกาล 2017 ถึง 2018 นะครับตอนนั้นศึกบุนเดสลีกานั่นแหละฮัมบูร์กโผล่ขึ้นมานะฮะแล้วก็ ตอนนั้นเนี่ยเป็นฤดูกาลที่พวกเขาตกชั้นนะครับก็เล่นในบ้านเนี่ยเสมอมา 0-0 แต่เกมเยือนไมล์เนี่ยแพ้ไป3-2นะครับผมและ5นัดล่าสุดที่เจอกันครับไม่เคยเอาชนะไมล์ได้เลยแม้แต่เกมเดียวครับเป็นการเสมอกันไป3เกมและไมล์ชนะไปได้2เกมนะครับมาดูสภาพความพร้อมทั้ง2ทีมกันบ้างนะครับผมเจ้าถิ่นฮัมบูร์กครับวันนี้เนี่ยจะไม่มีแน่ๆคือฟาบิโอวิเอราครับกองกลางโปรตุเกสตัวหลักที่ติดโทษแบนนะโดนใบแดงเป็นแมตช์ที่แล้วนะครับผมแล้วก็ในรายของยูซุฟโพเซนเนี่ยอาจจะต้องรอเช็คฟิตสักนิดหนึ่งว่าจะลงสนามได้หรือเปล่านะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยก็ไม่ใช่ตัวผู้เล่นตัวหลักอะไรนะสำหรับตัวที่เจ็บนะครับถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์เลยสำหรับลูกทีมของเมอร์ลินโพซินนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของนิโคไลเรมเบิร์กกองกลางตัวหลักของทีมรวมไปถึงเซนเตอร์ฮาล์ฟครับอย่างบูสโควิชนะครับผมก็ลงสนามกันได้แบบครบครันนะครับก็ถือว่า เป็นผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดครับ แล้วตอนนี้ผู้รักษาประตูนี่เนื้อหอมมากครับดานเนียล ฮอเออร์ เฟอร์นันเดสนี่โอ้โหไอทีมพวกทีมเล็กๆพวกนี้นะผู้รักษาประตูจะฟอร์มดีเป็นพิเศษนะครับในวัย 32 ปี อันนี้เล่นดีใช้ได้เลยทีเดียวครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนไมล์05นะครับผมก็จะมีตัวที่ติดโทษแบนแน่ๆนะครับโดนใบแดงไปก็คือทางด้านของโรบินเซนเตอร์ครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีม ดังนั้นวันนี้ครับผมก็จะต้องใช้ผู้รักษาประตูมือ 2 อย่างลาสไรส์ลงสนามแทนนะครับผมขณะที่ตัวหลักรายอื่นๆเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างสมบูรณ์ดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะตัวเจ็บมันไม่ใช่ตัวหลักอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นกองกลางทีมชาติญี่ปุ่นอย่างอีแจซุงหรือว่าจะเป็นกลางรับทีมชาติญี่ปุ่นอย่างไคชูซาโนะนะครับรวมไปถึงทางด้านของนาเดมอามิรีด้วยวันนี้ก็พร้อมลงสนามกันทั้งหมดนะครับผมจุดเด่นของไมล์เนี่ยจะเป็นเรื่องของแดนกลางครับกองกลางเนี่ยจะเน้น pressing สูงเป็นหลักเลยนะครับถ้าเกิดพวกเขารู้ว่าพวกเขาเป็นต่อเนี่ยเขาจะค่อนข้างกดดันตั้งแต่พื้นที่ของคู่แข่งเลยทีเดียว ซึ่งวันนี้ฮัมบูร์กเนี่ยก็คงตั้งรับแบบลึกๆครับแล้วก็รอสวนกลับแบบดีๆหน่อย วันนี้ข้อดีของฮัมบูร์กคือได้เล่นในบ้าน มีเสียงเชียร์หนุนหลังเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะสู้กับไมล์ได้สนุกมากขึ้น แต่ถึงที่สุดครับไมล์เนี่ยมันเป็นทีมระดับที่ไปเล่นฟุตบอลยุโรปนะผมก็เลยมองว่าด้วยมาตรฐานฟุตบอล ไมล์น่าจะยังดูดีกว่าประมาณหนึ่งนะครับผมสำหรับการเจอกันแบบอะไรที่แบบสูสีแบบเนี้ยส่วนใหญ่ทีมที่มันมีมาตรฐานเหนือกว่าหน่อยเนี่ยมันจะเอาตัวรอดได้อยู่เสมอนะครับทั้ง2ทีมเสียประตูกันค่อนข้างง่ายในช่วงหลังๆนะครับดังนั้นเนี่ยเชื่อว่าน่าจะมีประตูด้วยกันทั้ง2ฝ่ายแน่ๆแต่ชัยชนะผมยังมองว่าทีมเยือนยังมีโอกาสมากกว่าครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ขออนุญาตฝากไว้2บินนะครับอยู่ต่อไมล์และทีมเยือนราคาปอๆนะครับแล้วก็อยู่สกอร์สูง2ลูกครึ่งไปอีก1บินละกันแต่ส่วนตัวชอบสกอร์สูงมากกว่านะคู่นี้นะผมขอเน้นไปที่สกอร์สูงนะครับใครชอบตัวไหนก็เลือกจิ้มมันได้ตามสบายเลยละกันฮะ จบครบเรียบร้อยวันนี้ทั้ง 5 คู่นะครับผมต่อล้วนๆเลยครับคู่แรกต่อแอสตันวิลล่าราคาครึ่งควบลูกครับคู่ที่ 2 อยู่ต่อนิวคาสเซิลราคา1ลูกถ้วนนะครับคู่ที่ 3 อยู่ต่อบาร์เซโลนาราคา1ลูกถ้วนนะครับคู่ที่ 4 ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ราคา1ลูกถ้วนพ่วงในสกอร์สูง3ลูกถ้วนไปอีก1บินครับและคู่สุดท้ายครับอยู่ต่อไมล์05ราคาปอแต่ขอเน้นเป็นที่สกอร์สูง2ลูกครึ่งเป็นหลักครับวันนี้5คู่7บินครับฝากไปในอ้อมใจทุกคนด้วยเดี๋ยวเรามาเช็คกันบ้านพร้อมกันในวันพรุ่งนี้นะครับย้ำอีกทีหนึ่งครับฝากไว้ด้วยสำหรับกิจกรรมทายผลสกอร์ของผมนะฮะชิง iPhone 17 นะครับใครอยากสมัครลงแข่งขันนะครับผมเตรียมตัวได้เลยทักมาหลังบ้านทาง LINE @บอม88 ได้เลยนะครับแล้วไม่ได้มีแค่การชิง iPhone นะเรามีกิจกรรมแบบแจกเงินทุกเดือนนะครับผมสอบถามหลังไมค์เชื่อผมคุ้มแน่นอนนะฮะเรายิ่งได้ทีเด็ดนะครับผมจากหลังบ้านผมด้วยเนี่ยโอ้3วันติดแล้วนะอ่ะใครอยากจะเฮงๆไปด้วยกันทักมาแล้วกัน LINE @บอม88 นะครับส่วนใครที่ฟังมาตรงนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตามกด subscribe คลิกได้เลยครับปุ่มอยู่ข้างล่างด้านขวามือนะครับผมเอื้อมไปกดให้หน่อยนะครับเราจะได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันครับวันนี้ลาไปก่อนครับเพื่อนๆเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับขอให้ทุกคนวันนี้รวยๆเฮงๆมีเงินใช้ทุกคนครับสวัสดีครับ